จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณสูตรเดินบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ เดินบนแนวทางในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 63 นะคะท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณเดินบนของเราในวันนี้ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลักร้อยบนบวกหลัก10ครั้งที่3บวกหลัก10ครั้งที่4 2ครั้งบวก5คงที่นะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางนะคะในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าเดินบนของเราในวันนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักร้อยนะคะเลข2 2บวก2ได้4 4บวก7 11 11บวก7 18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก5ได้13ได้เลขเด่น3สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก403การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข3ผลออก3ตัวบน403เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะเลข3ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน3ตัวบนนะคะออก403เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยเลข4 4บวก3ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก5ได้14ได้เลขเด่น4สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก938การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลข9และเลข4ผลออก3ตัวบน938เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะ ในงวดนี้3ตัวบนออก938เรามารับชมกันต่อนะคะหลักร้อยเลข9 9บวก9 18 18บวก8 26 26บวก8 34 34ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก5ได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก446สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4และเลข9ผลออก3ตัวบน446เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลัก10บน3ตัวบนนะคะออก446 เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยเลข4 4บวก6ได้10 10บวก0 2ครั้งก็ได้10นะคะ10ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก5ก็ได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก095สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0และเลข5ผลออก3ตัวบน095เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เลขเด่นที่คำนวณได้เข้าทั้ง2ตัวเลขนะคะเลข0และเลข5นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะคะในงวดนี้3ตัวบนออก095เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยเลข0 0บวก9ได้9 9บวก6 15 15บวก6 21 21ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก5ได้6สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก5 6 7การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1และเลข6ผลออก3ตัวบน5 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะในงวดนี้3ตัวบนออก5 6 7สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยเลข5 5บวก6 11 11บวก8 19 19บวก8 27 27ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก5ได้12ได้เลขเด่น2สำหรับผลออกนะคะ รางวัลที่1ในงวดถัดมา3ตัวบนออก9 6 7สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข2ผลออก3ตัวบน9 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก9 6 7เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบนเลข9 9บวก2 11 11บวก6 17 17บวก6 23 23ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก5ได้8สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก258การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3และเลข8ผลออก3ตัวบน258เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน3ตัวบนนะคะออก258 258นี้คืองวดวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณนี้แนวทางในงวดถัดมาคืองวดวันที่16นะคะ16กรกฎาคมพ.ศ. 63สำหรับวันนี้สูตรคำนวณเดินบนทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ หลักร้อยนะคะเลข2 2บวก0ก็ได้2 2บวก9 2บวก9 11 11บวก9 20 20ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก5ได้5สำหรับผลออกเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในวันนี้นะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข0และเลข5นะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เลขเด่นเดินบนของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลข0และเลข5นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณนี้จะผ่านหรือไม่ในงวดวันที่16 กรกฎาคมนี้นะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ